อ๋อ หวัดดีครับ วัยรุ่นลาวา
โอ้ หวัดดีครับ
ได้ยินข่าวว่าเป็นตัวแรงของอำเภอสารภีเหรอครับ
ครับผม
อันนี้คุณฮู้เหรอว่าใคร
ครับ
ใครอู้กับคุณ คุณฮู้เหรอ
ฮู้
ใครอ๋อ
อ้ายเสม
เออ ไปใจ้ไอ้นี่เปิ้นติดต่องานเข้ามาเนี่ย
อ๋อ หมู
อ๋อ ผมอยากได้ตัวลุงชัยมารีวิวปางช้างครับ แม่วาง เอา ได้เงินแหมละเน่อ งานนี้นะ ได้ม่วนละ งานรีวิวเนอะ ปางช้างแม่วาง เอา ได้เมากั๋นแล้วกะ ฮะ อยากไปก่อ ไปล่องแพแม่วาง บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นไปกั๋นนักขนาด คุณอยากไปพ่องก่อ อยาก
ไปก็ไปกะ
ฮะ บ่ได้ยินแหละ
ไปก็ไปก็บ่า
เออ ก็บ่ใจ้ ผมก็ถามผ่อว่าอยากไปแต๊ อยากไปเล่น ถ้าอย่างอี้แสดงว่าเขาไปแต๊
เออ
เนาะ แม่วาง ลุกสารภีไปก็ 40-50 กิโล เขาไปล่องแพ
เออ
นะกะ แล้วเปิ้นก็จะจ้าง จะได้ค่าจ้างตวย
เออ
เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ
เอาห้าเหียง
อ้าว ก็ดีใจ๋กะ
ดีใจ๋ คิงอะดีใจ๋
ก็ถูก เฮาจะไปแอ่วตวยกั๋นน่ะ
เออ
ถูกก่อ อ๋อ เข้างานเลยแล้วกันนะครับ ผมอยากให้ลุงชัยมาล่องแพที่แม่วาง และปางช้างที่แม่วางครับ ลุงชัยสะดวกมาเมื่อไหร่ครับ เอา ก็แล้วแต่คุณเลย
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่คุณนะกะ
ก็แล้วแต่คิงนะกะ
เออ
ไอ้ควาย
เออ โอเค แล้วแต่ผม อั้นเฮาไปวันพูกเลย
เออ
เนาะ ผมอยากให้ลุงชัยมารีวิวนั่งหลังช้าง อุ้ย นั่งบนช้าง กล้านั่งก่อ
เออ
นั่งบนหลังช้างนะ
เออ
น่ะก็เฮาไปนั่ง คุณจะนั่งกี่ตั๋ว
ตั๋วเดียวก็ปอ
นั่งตั๋วเดียวเนาะ ครับ ผมอยากให้ลุงชัยมารีวิวช้างครับ ที่ปางช้างครับ แม่วาง ครับ เปลี่ยนกันนะครับ ให้ลุงชัยขึ้นไปนั่งบนหลังช้าง แล้วตอนท้ายมาให้ช้างนั่งบนหลังลุงชัย เอา
ก็คิงยังบ่เอา
อ้าว แต่กี้ยังว่าได้
ตี้ฮาว่าได้นั่งบนหลังจ๊าง แล้วหื้อจ๊างมานั่งหลังฮา
อ้าว ก็นั่งตวยกั๋นให้มาได้ เฮาไปเป๋นหยัง เปลี่ยนกั๋นคนรอบ มันไม่มีปัญหาหยัง
โอ้ เอา
มันไม่มี
คิงยังบ่เยียะ
อ้าว แต่กี้ว่าได้
บ่ได้
เอาเหียกำกะ
เออ คิงยังบ่เอา
มั่มปีเอาเหียกำบ่
เอา
ต่างไปแอ่วลุง
เออ
ฮะ
คิงมันนักแก่แน่เสม
อ้าว แล้วตะกี้คุณยังว่าได้ ก็ไปแอ่ว ต่างไปแอ่ว
ก็ไปนั่งบนหลัง
ได้บุญ ได้
นั่งได้ก่ะ
นั่ง
ถ้าหื้อจ๊างมานั่งหลังฮะ
เอ๊ะ
มันไปได้ใด
จ๊างมันตั๋วใหญ่ตี้ไหน
เออ จ๊างมันหนักกี่กิโล
มันหนักเป๋นตัน มันบ่ใจ้เป๋นกี่กิโล
เออ ก็นะ
เอ๊ะ เดียวนะก่ะ
เออ
ไอ้เป๋นอย่างได้บุญได้กุศลด้วยแหมนะ
เออ ขิงยากคนเดียวเต๊อะ ไอ้ควาย
หื้อจ๊างนั่งบนหลังมันได้บุญเนอะ
เออ
เอาอย่ากำ
ฮะ บ่เอา
เอา ทำไมถึงไม่เอา เมื่อกี้ยังบอกกับผมอยู่เลย
เนี่ย นั่งบนหลังจ๊างนี่ฮะเอา แต่หื้อจ๊างมานั่งหลังฮะนี่ฮะบ่เอา
อ้าว งานแรกก็ไม่ผ่านซะแล้วลุงชัย
มันบ่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ลุงชัย
มันบ่ได้
ช้างมันก็ตัวน่ารักจะตาย ไม่มีพิษอีกต่างหากลุงชัย
ฮะฮู้
มันมีพิษที่ไหนลุงชัยกลัวมันทำไม
มันบ่มีพิษ ฮะฮู้ มันหนัก
เอา
คิงว่ามันจะใด
อ้าว แล้วลุงชัยว่าตะใด
ฮะ น้ำหนักฮะแค่ 40 ป๋าย แล้วจ๊างมันได้ใด
อ้าว แสดงว่าขี้ขลาดอะดิลุงชัย
เออ
กลัวหรือไง งั้นไปล่องแพแล้วกัน
เออ
ล่องแพนี่ได้ใช่ไหม
ได้
ตกลงใช่ไหม
เออ
ให้ลุงชัยเป็นแพนะ แล้วให้
เออ มา ไปบ่าเดี่ยวนี้เลยไป
อะ อะไรใส่อารมณ์ตลอดเลยลุงชัย
เออ
ทำไมต้องใส่อารมณ์ พูดกับผมอะ ทำไมต้องใส่อารมณ์ตลอด
ฮะ ถึงใส่
มันมีเหตุผลอะไร เอา มีเหตุผลอะไร
ก็ฮะมีเหตุผลฮะ ฮะบ่ชอบ
บ่ชอบอะไร
ฮะบ่ชอบคิง
<laughs> โอ้ ไปเลย บ่เอาเนาะ สรุปบ่เอา เอ้ย